อ๋อเมื่อกี้เข้าตรงนู้นนะครับ
ใช่ผมเข้าตรงนู้นแต่ผมไม่ทันเขาก็เลยนู่นเลยสุดนู่นสุดกงจักรสุดถนนดำ
สุดเลย อ๋อแล้วก็ดันย้อนกลับมา โถ้าเฮียเปียกวางลายรับรองครับปั่นน้อยไม่ต้องห่วงเฮียเปียก
ถนอมแรง
อันหอมแรง
เดี๋ยวความดันขึ้น
ถ้าเฮียเปียกไม่งานคือปั่นน้อยแน่นอนครับ สบายใจได้ แล้วเวลาปั่นเหนื่อยก็โบกรถอย่างเดียวเลย แน่นอน
แน่นอนที่สุด
ใส่ท่องเที่ยวเนี่ย
ต้อง ได้โบก เลย2 4 6 8 10 12 13โอเคไปแล้วครับ
ไปเลยบดไปเลย ไปเร็วไปเลย
อ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ผมว่าไปจะหลวดเลย มาแล้วสายไหลสายไหล โอ้หน้ากล้องเลย โอ้พี่เปียก พี่เปียกกล้องเลยพี่เปียก
ลากไม้เหี้ย
ใช่แล้วพลิกเห็นแล้วลากไม้พลิกเหลี่ยมเลย โอ้
ดี
พอพลิกปุ๊บเห็นเลยแม่งขวางเลย แล้ว เข้าไป ไปไป รอบนี้ขี่กันเร็ว เพราะว่า เที่ยวที่สองละ โอ้ย เรียบร้อย ผ้าเบรกหมด ได้ขี่เบรกหน้าเบรกเดียว ช้าๆหน่อย